Reuters Dogecoin สามารถใช้ช่วยเหลือสุนัขได้จริงแล้ว หลังจากศูนย์พักพิงสัตว์เปิดรับเงินบริจาคเป็น DOGE ดูเหมือนว่าเหรียญ Dogecoin เครื่องหมายดอลลาร์ DOGE จะสามารถใช้ช่วยเหลือสุนัขในโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้ว เนื่องจากศูนย์พักพิงสัตว์เริ่มเปิดรับเงินบริจาคเป็นเหรียญโดเย่ และเหรียญคริปโตตามประกาศเมื่อเร็วๆนี้จาก PAWS Chicago องค์กรระบุว่าจะเริ่มเปิดรับเงินบริจาคด้วย บี ที ซี อี ที เอช DOGE และเหรียญคริปโตตัวอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการเปิดตัวโรงพยาบาลแห่งใหม่สำหรับการช่วยเหลือแมวและสุนัขจรจัด รายงานระบุว่าองค์กรจะกำหนดเป้าหมายไปยังกลุ่มประชากรที่เข้าใจเทคโนโลยีและเป็นผู้บริจาคที่มีศักยภาพ พร้อมด้วยการโปรโมทวิธีบริจาคเหรียญคริปโตผ่านป้ายโฆษณาที่ใช้มีมสุนัขตาเลเซอร์ จนถึงปัจจุบันองค์กรได้ดำเนินการผ่าตัดและการทำหมันสุนัขในชิคาโกไปแล้วกว่า สามแสน ตัว ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการช่วยลดจำนวนสัตว์ในศูนย์พักพิงที่ถูกการุณยฆาตในสหรัฐอเมริกา การผ่าตัดได้ช่วยลดจำนวนสุนัขจรจัดที่ถูกฆ่าตายในแถบชิคาโกกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยนางซูซาน่าโฮมัน ซี อี โอ ของ PAWS Chicago กล่าวว่าเรามุ่งมั่นที่จะเชื่อมต่อชุมชนสกุลเงินดิจิทัลที่กำลังเติบโตเข้ากับศูนย์พักพิงสัตว์ กดอ่านข่าว Dogecoin สามารถใช้ช่วยเหลือสุนัขได้จริงแล้ว หลังจากศูนย์พักพิงสัตว์เปิดรับเงินบริจาคเป็น DOGE ต่อที่สยามบล็อกเชน